เอ้ย hello สบายดีท่านผู้ชม ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านบ่าวลาวอยู่เท็กซัสเด้อมื้อนี้มีโอกาสมาบ้านพี่บ้านน้องนี่เกสรท่านอ่ามีโอกาสมาบ้านพี่น้องท่านผู้ชมหลายฝ่าหลายปีบ่เจอกันเอาไปหาน้าสาวมาก่อนแม่อ่า
ไปเต้นนั้นได้ได้แหละ
อ่า
สบายดีจ้า
นี่ดิ นี่แหละ
นี่บ่ร้านใส่
อ่าสีผมคือกันนี่แหละอ่าสบายดีอ่า
ร้านใส่คอยคัก
อ่า อ่า
อ่า
น้าสาวน้าสาวอ่า
สบายดี สบายดียายอยู่ดีไม่แห้ง
น้าสาวท้องสีอืม
เอาแสงไปใส่
ได้มีโอกาส
เพิ่นก็ไปงานเพิ่น
ไปงานบ่
เพิ่นบ่อยู่เฮือนเนาะเพิ่นก็ไปงานกับผัว
โอ้ งานจะไหน
ใส่บอล
งานเสิร์ชเพิ่นแหล้ว
โอ้
โอ้เราไปเสิร์ฟไปขับเสิร์ฟ
อืม
ยางโอเคป่ะ
อ่า
อืมโอเคไปไกลบ่เริ่ม
อ่า
ฮะ
ป้าป้าอืม
ปรากฏปรากฏ
มาเจอพี่เจอน้องหลายคู่หลายคนยังไงสบายดีสบายดีอ่าโอ้นี่เออบ่ยากกินบ่ยากอ่ะเป็นไงสบายดีโก
อ่าสบายดีสบายดีเอา
เนาะลองทำดนตรีกัน
อยู่ดีมีแห้งบ่เห็นกันถึง
อ่าดีไม่แห้ง
สบายดีเออพวก YouTube ก็ได้เออ
พี่น้อง
บอกผู้เจีย
ฮะ
โอ้ย
เอ
เป็นหยังบ่ยอมให้แม่
อย่อมมันกะขาวตัวเนาะ
เพิ่นเพิ่นบ่อยากยอม
ย่อมมันกะขาวนะฮัลโหลฮัลโหลสบายดี
ยอมมันก็ขาวเพิ่นว่า
นี่ดิ สบายดี
เอา
อ่า
สบายดีเออนางกู
อ่า อ่า
ลูกเขาโกด
ลูกทาโกะอ่าลูกผู้ใหญ่บ่เนี่ย
เออผู้ใหญ่
อ่าได้หลานจะคนน่ะเนี่ย
ใหญ่ก็ส่งผู้ใหญ่หันเด้ลูกเพิ่น
นี่เด้หนึ่งสองสามสี่คนเลยเด้
เนาะ หลานไหน
เออสี่คนละ
โอ้ผลิตบ้านใหญ่ปานนั้นนะหลานสี่ล่ะ
ซีได้วันนี้
อ้อยอ่า
มี มีมีมีวัตถุศาสตร์เลย อันนี้โคเรียนนะเนี่ย
Korean 안녕하세요 บอกโอป้าโอป้าเนี่ย Korean หน่อยโอป้า how you doing?
คนน่ะคนน่ะคนเอาคนที่อันนั้นแล้ว
Yeah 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 that's โอป้า little โอป้า
โอ้ no no ลูก
อ่า 안녕 <laughs> โอป้าอ่า
โอป้าโอป้า
อ่า ไม่ได้สบายดีสบายดี
สบายดี
คนงามเนี่ยเห็นอยู่ใน Facebook ตลอดนั่นเนี่ยนะย่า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 เห็นตลอดมีอาหารการกิน
นึกว่าเอาผักคุงในต้นมาให้อีหลี
เออ อ่าจังน้อยจังเอาไปเบิ่ง
เออจังน้อย
อืมอืม
ดีใจเบิด
ให้ไปก่อน
จังน้อย เออ
ให้เข้าไปเบิดแล้วว่าผักคุงในต้น
เอาไก่ มักฮุงยังมักฮุงไทยลงในคลิป
โอ้โห
หัวสื่อวะ
<laughs> มักฮุงเขาไปสวนเขาเลยก็อาศัยว่าถ่ายลงคลิปอ่ามักฮุงเขาก็ไปซื้อเอาหันให้เขาก็ซื้อมาเลยหน่อยหนึ่งเอากินไปปะยามาน้ำเขาว่ะ
เห็นลูกเห็นหลานน่ะใครก็เก่าอยู่ เราอยู่ เออ
พอเห็นอยู่
ของข่อยอยู่เฮือนหั่นน่ะไอ้คำไผ
เกิดวะ
เกิดเป็นร้อย
โอ้
ต้นหนึ่งหั่น หักบ่มีโตะบ่มีลูก มีเต็มเป็นซอยอยู่ ว่า ข่อยกินหมากแล้วก็เอาไปวานข้างบ้านมันขึ้นมาเต็ม มีลูกบ่ล่ะเดี๋ยวมี
ลูกเออนั่นแหละ
ลูกคือบ่มาคือบ่เห็นมาคือบ่
มี มี
มัน
เห็น
น้อยน้อยน้อยๆอยู่
มีหน่วยหน่วยน้อยๆ <laughs> มันใหญ่
น้อยๆนะมันแสบ
มังหุง <laughs> สนใจเรื่องมังหุง
เห็นบ่มีเอามาแต่โฟดาหันตำกรอบบ่กรอบ
เออแซ่บกันก็เอามาจากต้นนั่นกรอบแซ่บ
ซ้ำนี่นึงนะ
บ่เอาตัวนี้เขากลับไปใส่เอาไปใส่แช่น้ำแข็งไว้กรอบคือกัน
มีมีไปลักเอาในต้นไปโฟดาก็ไปนางไปไปลักกันในข้างทางในต้นโอ้ย
ห่วยอยู่ใน
น้อย
อยู่ใน YouTube แล้วก็จะมา collect เงินจะขึ้นนะ
ไปลัก
เบ้าเรื่องไปลักเอาตำบักหุ่ง
ตำแซ่บขนาดเลยโอ้
ลักเอาบักหุ่งมาตำ
จะเห็นวิดีโอ
เอาของแน่เบอร์
เห็นวิดีโอข่อยลักหมักม่วงบ่
ข่อยเห็นอยู่แต่จะจับเอามากิน เป็นไงสบายดี
นะ
เอออยู่ดีไม่แห้งอ่าภายในเด้อเนาะ
ไปเจอ
เออออกมา everything fixed everything fixed good
ต้นมะม่วงเอามาตั้งเป็น
Not yet.
I'll be done in May.
เจ็ดสิบ
In May? Oh, okay, good, good, that's good. Nice to hear though. อือฮึ
มักม่วงเขามันมันโยนลงมาเสนน้ำเด้
เออเห็นจะไปกินอยู่เห็นเอาไปกินมะม่วงอ่า
ไปอุ้ยเอาดึงเอาดึงเอาจนมา
อ่า
ของเงินล้าน
เออเพิ่นมาแต่ฟลอริดามีมีหมากใหม่สดๆสดๆได้จากทางพุ่นเนาะ
ของเรานี่นี่
อ่า
บ่กินหมอจอน
Mandy, did you want any?
หลานสาว
Make this fish so good. Take some home.
ลาบลาบปลาลาบปลาอ่าสุกแล้ว มันสุกแล้วมันสุกแล้ว
You don't taste
It's already cooked. Yeah. อ่า
Right there.
On our cousin right here. อ่าเออน้าสาวโอ้ไม่มาหลายเนาะน้าสาวแล้วก็อ่ายังแข็งแห้งจักปีเลยนี่น้าสาวจับ
มันเป็ดสิบปลายแล้ว
แปดสิบปลายนะว่าปลายหลายมันจะฮอดเก้าสิบแล้วบ่
บ่
แปดสิบเท่าไหร่ฮะ
เก้าสิบแล้ว
มันปูเด้
แปดสิบสองหมอ
ปีเมื่อไหร่ได้จะเกิด
เก้าสิบแปดป่ะ
นะ
จื้อแต่อายุนั่งแสง
โอ้
อายุตัวเองบ่รู้จัก
เออ
โอ้นักแซงไปงาน เออเจ้านายจะเข้าไปหาเรา
บ่อยจะกันใหญ่เลยนะ <laughs> คือบ่อยจ้ะ
เออ เห็นไป swimming อยู่สิ train กันไปใส่ไป swimming เขา high school มันยังจักปียังจักปีสิจบนี่
ห้องสิบแต่เด็ก
ห้องสิบแล้วเออไกลละไกลละใหญ่บ่ละ
ห้องสิบแล้ว
ดีได้ train บาทเดียวแล้วมันจังบ่ได้ยาก มันจังบ่ยาก
So nice บ่มีแมงวัน
ฝนตกบางแห่งฮะ
Fish
อ่า fish salad, yeah, it's good. ฝนตกแห้งอ่าพอยังว่าว่ามันจะมีคนมาอยู่บ่เนี่ยว่าคือว่ารถฝนตกแห้งจักอะเนาะไปวัดมื้อเว้นนี่ไปอ่าไปเฮ็ดอ่า say hello ไปจักคน
Yeah, มีอ่า
อ่า เออให้เขาเขาถึงจะมา Hello boy, how you doing? Good, nice to see you. You want to grow up? Yeah.
Taller than you.
Yeah, what grade are you in now? How tall are you? Five eight?
I'm in tenth grade. I'm I'm five eight.
Five eight. Oh yeah yeah yeah
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แต่ลูกแต่หลาน
อืมลูกหลานก็เต็มบ้าน
ลูกหลานเต็มบ้านอ่า
มาอันน่ะมา Thanksgiving เพื่อนข่อยบ่
อ่า อยู่ไสเฮือนจ้ะ
มันมันอ่า day after day before Thanksgiving in McKinney, my house.
เมื่อ Day before Thanksgiving, I probably working.
Day before Thanksgiving, you always off.
Huh?
You off.
Off one days, the the Eve day.
Yeah, come in the evening. In the evening. Get off from work and come.
We don't know yet, but we probably cooking too. Yeah.
We hang out.
โอ้ย
Uh,
สายคนสาวมันก็อยากเฮ็ดของคนเลย
yeah. You let me know. You let me know on your Facebook. So I
Day before
keep tracking to see if I do have it some time. I want to get together sometime.
เขาบอกมา
Thanksgiving, boy probably can't come.
อืม
The boy probably can't come.
บ่บ่มีไผมา
Because
เปลี่ยนเป็นมาเบีย
they're with their dad. He have
งานแล้วมาเบีย
มาบ้านเข้าสิ้นเนอบ้านพี่บ้านน้องเฮานี่แหละ
Day before Thanksgiving.
โดนกันเห็นกันเทื่อนึงไผก็มีครอบมีครัวของไผของมันแหละ
I thought
เออข่อยก็ขี่รถมา
Thanksgiving was on
ข่อยก็อยู่
โดนบ่
Thursday and all was on Wednesday.
อยู่ใกล้วะจากนี่
thirty-five minutes.
thirty-five minutes. It's about the same with me.
But you play No, but you play no.
Wednesday.
I take about thirty-five minutes too.
Whatever. We'll make it work.
สี่สิบ
สี่สิบอืม
แต่ยังอยู่กับลูกมาแต่อยู่
อืม
แต่มียังยังจักโตห้า
ยังสาม
ยังสาม
ได้ของข่อยเองอ่ะ
อ๋อเออ
เป็นนก grandpa อยู่บางทีนี่มา
อ่าอ๋อ
Yeah.
อืม
นกก็เป็นนะ
แล้วเฮาเลี้ยงมันเฮา take care มันมันก็อยู่นำเฮามันก็จักแต่เฮาหั่นนะบ่จักฮอดชื่อคันแนวใดว่าเอิ้นชื่อมันแนมหน้าแล้ว มันเข้าใจเฮาแล้วแต่มัน talk back บ่ได้ ตั้งชื่อมันปึ๊บเอิ้นปึ๊บเอิ้นชื่อปึ๊บมันแนมหลังเนาะเออมันเข้าใจเฮา
อือฮึ
อ่าแต่แต่ว่ามันอ่า talk back คืนเฮาบ่ได้มันจะแอะแอะแอะอยู่
I know.
อ่า
You wanna
ข่อยบอก
Oh, oh, eh, eh, eh.
เว้าเรื่องอันโตข่อยมันเสียหั่นล่ะ
อ่า
เอิ้นเว้าซื่อ
มันรู้จักอะเนาะ
อ้ายมันเลี้ยวหน้า
อ่ามันว่าห้วยหมอนั่นไปไสมันสิว่าสิมาบ่มันสิว่าได้น่ะหมอนั่นสิกลับมาอีกวะ
มันตื่นนะ
เห็นบ่เขาเบิ่งหนังอ่าญี่ปุ่นน่ะหนังหมาญี่ปุ่นน่ะนะเจ้าของมันตายน่ะนะมันไปนั่งอยู่หั่นจนมันเฒ่านั่งอยู่ train station น่ะนะ
Wow.
อ่า
อือฮึ
มายังเกาะซื้อยังเกาะอาชีอาชีบอกควายแล้วไผแบบมันแซดขนาดนะ
I cry. I cry so hard.
เจ้าของ อ่า heart attack อ่ามันนั่งอยู่เขากับสร้างอ่าอันนั้นอนุสาวรีย์ให้มันเนาะ
อือฮึ
เฮ็ดอยู่ในทางหน้า train station อ่า กับอานาหนังตัวหนึงหนังอเมริกานี่หนังเรื่องอ่าหมาจือได้สามศาสตร์น่ะนะ
ตอนนี้แม่
เออ มันจือเจ้าของมันคนทบิด
จอยเนี่ยตอน
เคยเบิ่ง
ใส่ผมมันนะคิดจอยแต่นั้น
แต่ก่อนเคยไม่มาหากแต่ว่าข่อยบ่เอามันนะเพราะว่า
สามศาสตร์
เออมันเกิดสามศาสตร์ยังกลับไปหาเจ้าของเก่า อืม
เขาเขาจะใส่
มาเพิ่นมันก็หลายถามส้มหลายโต
Go play with the other dog.
หา
You see my pants? Mandy, I'm going to
ทำหน้าว่าจะคนฮะ
หัวโก
I know, I don't know what house.
หัวโกบ่
เออ ลูก
โอ้
You know where it is?
ลูก ลูกโก
It's like five minutes.
อ่า
คนลูกชาย
อืม
You remember เพื่อนน่ะนะ
สายไม่ล้านสี่เพราะแห้งล่ะ
สปอร์เคยไปอยู่หั่นนะเขาอยู่หันน่ะ
ล้านสี่คน
ไปเซาเพื่อนหลังนั้น
โอ้ยลูกสาวมันส่งมาไง
เนี่ยมาหาพี่หาน้อง
Yeah, I'm gonna go see little dog.
กันอยากไปแล้วก็ที่บ่อยมันอยากกินแน่กัน
That's why I'm gonna go. She gets home around five. I'm gonna
โอ้
go and see him.
ไปนั่งมาแล้วมานั่งมา
เตรียมมันเตรียมมันสิเมื่อน้ำมันสิฝ่าวเมื่อนะครับมันรู้จักว่าสิเมื่อดอน
แม่ได้ตะปูตะปู
หมามันตอดมาแล้วนี่นะมันใหญ่ปานนี่อ่ามันใหญ่ปานนี่
ง่ามันดีคนมันเนี่ย
น้อย house dog เลยเขา clean มัน
มันคือบ้าเฮา
ตัวมันจะเป็นตะซ่า
ค่ายคือเออเออโหมดเดียวกันอ่าพันเดียว
พันเดียว
อ่า
เบื่อมันแหงค่ะไปเบิ่งเล่าหรอบอกเขาไปเบิ่ง
ยังอ่า
Are you okay?
เพิ่นยังจื้อคนอยู่บ่
เราได้ยังเจออยู่บ่
จื้ออยู่บ่
จักแล้วบ่จักให้ไปเบิ่ง
แล้วเบิ่งหน้า
คือเจอเจอกับมี่หน่อยไปแล้วเคยเจอ
เออ
Bye, Gunner. You stay.
เออ
Let me. Howไป Well, next weekend we can go.
Next weekend.
Next weekend.
Dick.
Uh, cabin
อันนา next week ไปได้บ่
เออ Next weekend บ่
เขาไปเขาไป next weekend.
มาดู
Next weekend, yeah, they, they get the next weekend.
เกสรมันสิพาไป
ลูกหลานกับพักกันเมื่อได้ทานมาส้ม
Next weekend.
อ่า
ไปแคมป์
อ่า
ไปได้บ่ next
ไป cabin ได้ next weekend. I'm off on the weekend.
ไปได้ Friday ค่อยก็ block Friday, Saturday.
เออตอนนั้นแล้วมันถึกนั่นอ่าไป weekend ได้
เออวันที่สิบสี่
ไปนี่ตัวว่า
ไปห้วยไปแท้ได้น้อง
โอเค I'll text you.
ฮะเออ text me วันที่สิบสี่ weekend yeah yeah we go weekend.
เออ yeah.
เออโอเค
บ่ต้องห่วงหรอกอันนั้นนะ
อ่า
กินน่ะไปนะ
อ่า Broken
I've been wanting to take him all
Broke Arrow มันบ่
long time.
เออเอาก็แท็กมาหาข่อยเด้มาได้
ได้ได้ไปได้ไปอยู่ฟรีดีก็จะไปจ้างเขาเดือนอ่ะ
ไปได้ โอ้ยแม่นเด้มีโอกาสได้ไปก็ไปแหละเนาะเออแม่นเด้
คันจะไป
ว่าจะถามอยู่อ่า
คืนหนึ่ง
อยากไปแล้วเนาะอยากไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ในหาเนาะไป camping ไป อ่า
I can do next next uh
Next weekend? No, on the fourteenth.
Yeah, วันที่สิบสี่มันมา
เออ
สิบห้าสิบห้า
มื้อนี้วันที่สามเนี่ยแม่น
อ่า
สิบห้าสิบหก that but I think I
คอยหันนะ เฮ็ดงานสามมื้อนี่
อืม
Yeah.
<laughs> Off อ่า Thursday Friday Saturday Sunday
เพราะว่า next คันก่อนเฮ็ดวันเสาร์
แม่นบ่
วันที่เท่าไหร่
โอ้ที่สามคนนะ
โอ้วันที่สิบสี่นี่ได้ไปได้ไปได้อ่า
กันทิกันทิ
Next next week coming นี่นะ
on fourteen เนาะ
Yeah.
ส่งส่งให้ไฟอ่า
เจ้า
อ่า
I wanna go. I have to be out.
ก็ไปก็ชวนเขาไปนำกัน
Where you going? California?
ไป
อ๋อ
Too bad.
ไปพากันไปเฮา family นี่นะหลายคนไปชวนกันไปเนาะโกเนาะ
เออเออเออ
ไปโทรหากันอ่า
Okay, I'm gonna text you for confirm. Okay?
Yeah, confirm it. Yeah.
คันคันพวกจะไปอีลีเขา
ไป
บอกก่อน
Yeah, we go on weekend. Yeah, we go.
I need to go put up Christmas tree anyway.
Yeah. Yeah.
So I have to go put up Christmas tree.
Okay, we go. We go on the fourteenth.
Yeah.
Weekend of the fourteenth. Yeah.
Uh-huh. I, I'm gonna text you
I, I will look. Yeah, yeah.
tonight.
Yeah, yeah. Okay, okay. That's good. I want to go. I want to do the content over there.
Uh-huh. Maybe
อาทิตย์ที่สาม
Did you follow me yet on my YouTube?
I saw it.
Yeah, okay, make sure you
Uh,
YouTube.
ใน Facebook กับ
เศร้าคนไป
Facebook ก็มีข่อยมีของเจ้าข่อยเห็นเจ้าอยู่ตลอด
No มันบ่ได้
YouTube ข่อยก็มี
Oh.
นี่นี่เบิ่ง YouTube ในนี่ได้
Go, you're gonna have so much content for your YouTube
Yeah. Yeah, I got I want to make content.
คือคือเมียเอ้ยคืออาสอนกันนะ
นี่เด้
อ่า
สุดมา
Yeah.
มาเที่ยวแล้วแม่
<laughs>
มันคือพอมันได้แบบใหญ่
แล้วเขา
แต่บางทีมันคือแม่
อ่า
My baby.
Okay, they wanna go home. They got
น่า
Monday tomorrow, so I gotta get
เมื่อล่ะ You want to leaving?
do their laundry and
เดือนนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวออกเมื่อออก
มาบีบเออจะออกเมื่อละอืมอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งยังอยู่สองคนนึกว่าเพิ่นอยู่หลายคู่หลายคนเนาะอ่าทางกาแลนพี่เนาะอืมอ่าแต่บ้านพี่บ้านน้องเลยเนาะเข้ามาทางเบื้องดาวทาวดาเลสพี่ละอ่าขี่รถกลับเมื่อนี้ละดาวทาวของเมืองดาลัสอ่ากลับออกมาเมืองดาวทาวของดาลัสทางส้มได้มาอยู่นี่ละอยู่ในเขตนี้ละทางนี่ก็ทางเส้นนี้ก็ติดประจำอ่าเก่ามันนั่นละทางเขาในเมืองเนาะมีรถอ่าพอไปได้บ่ขางบ่ค่าบ่ของบ่ค่าพาท่านผสมส้มเมืองขี่รถส้มเมืองเมืองว่าเมืองดาลัสเป็นแบบใดเนาะสำกับมันคนสิไปเอาบุญบ้านเฮานะรถก็ติดอยู่คือเก่าหั่นล่ะ เห็น ก้นรถคนอื่นแดงวาบีบวาบีบนี่ก็อ่า รู้ละว่ารถติด ไปกับหน่อยสามสี่สิบนาทีพุ่นไหนมามันใกล้ได้ทางผสมขี่รถมาก็ได้ ไกลเติบได้ เส้นทางกัน กัน วัน เป็นวันอาทิตย์เนาะมันเออ ซ้ำนี่นี่แหละวันอาทิตย์ไปได้สบายฮะคันวันธรรมดาบ่ต้องพามาซ้ายนี่นะวันธรรมดาวัน ในสมงเลิกเวียกเลิกการเว้ย เป็นสมงกับบ่วิทย์ได้นี่นะ อันนี้โอ้เขาพันทั่วโน่นแหละเนาะ นี่เขามาทางเบื้องดาวเท้าอีกเบื้องหนึ่งเบื้องซ้าวซ้าย การผสมอ่า จะมาเห็น เบื้องดาวเท้าเบื้องเบื้องทางข้างซาวเนาะ ทางซาว ดาวเท้าของอ่าดาลัสเมืองดาลัสนี่ เออ เบื้องซาวซ้าย อ่า อ่านี่ก็เป็นทางเส้นทางแลนด์มาร์คแบบใหม่ของอ่า เมืองดาลัสเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเห็นบ่ architect เขาเฮ็ดนี่นะ เป็นอ่าสะพานแขวนเนาะ กงคงนงแบบนี้เนี่ยแม่นของดาลัสเด้อท่านผู้ชม อ่า เออเป็นแลนด์มาร์คใหม่ว่าซั่น กำลังสร้างแล้วใหม่ๆนี่แหละประมาณ สี่ห้า ปีนี่แหละ เป็นทางลง ไฮเวย์ตัวนี้ก็แล่นลงตรงไปเลยก็ไปพุ่นแหละเมืองฟอร์เวิร์ด เอ่อ downtown Fort Worth ระหว่างดาลัสกับฟอร์ตเวิร์ดนี่ใกล้กันประมาณสามสิบไมล์ท่านผู้ชม อยู่ในประมาณสามสิบไมล์แต่ downtown ดาลัสไปหา downtown Fort Worth บ่ไกล อ่า พี่น้องชุมชนคนลาวเฮาก็หลายอยู่สายนี่นะ มีหลายหมู่บ้านว่าซั่นซะ เอ่อหลายหมู่บ้าน คนลาวเฮา ไปมาไหนก็เจอกันออกอยู่ในนี่วัดนี่ก็มีหลายวัดอีก อยู่ในเขตดัลลัสฟอร์ตเวิร์ธนี่หัว บ่ต่ำกว่านะเอาเอาได้แต่วัดที่หูจักก่อนเราเคยไปเนาะวัดใหญ่ๆว่าซะ ประมาณหกวัดวัดใหญ่ๆ อ่า นี่วัดน้อยอีก บ่อึด อยู่ในช่วงค่ำเนาะ ทางบ้านเมืองกันแนวนี้ล่ะ การไปการมากะ บ่ของบ่ค่าปานใด ไปได้สบายทานผสม อ่าคลิปนี้ก็สิปิดไว้เพียงแค่นี้ละ เอ่อคลิปไปยามพี่ยามน้องเนาะ